คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาชมภาพบรรยากาศ Insight Insight ของขุนพลกิเลนผยอง ในทริปที่บุกเยือนลำพูนวอริเออร์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเริ่มต้นสตาร์ทกันช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมกันก่อนนะครับ <laughs> เวลาที่น้องๆเห็นกล้องที่แอดเดินมาถ่ายเนี่ยมักจะพูดเรื่องแบบกวนซ้ายกวนขวากวนหน้ากวนหลังนะฮะรู้อยู่แล้วว่าตัดลงออกอากาศไม่ได้นะครับ <laughs> โดยเฉพาะปุรเชษฐ์ทอดสนิทเนี่ยหลังๆเนี่ยสัมภาษณ์อะไรเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวสักเท่าไหร่นะฮะพาออกนอกเรื่องตลอดเลยนะครับ รู้ว่าถ่ายไปก็ตัดทิ้งก็พูดก็หยันพูดจัง
จะได้ตัดให้พี่จะไม่ต้อง
แล้วเมื่อทานข้าวเช้าเสร็จนะครับแหมช่วงเที่ยงๆครับโค้ชจีโน่เนี่ยก็เห็นว่าข้างๆโรงแรมที่พักนะมีสวนดอกไม้อยากให้นักเตะกิเลนผยองได้รีแลกซ์นะครับไม่อยากให้ทุกคนเฉื่อยจากการนอนที่นานจนเกินไปนะฮะเลยพาทุกๆคนนะครับออกมาเดินเยี่ยมชมสวนดอกไม้ข้างๆโรงแรมที่พักนะฮะ ก็เดินไปเดินกลับแอดว่ามีร่วมๆสามกิโลได้แหละครับ <laughs> โชคดีนะครับอากาศไม่ได้ร้อนมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะฮะตอนเที่ยงๆก็ยังพอเดินได้แหละครับ หลังจากนั้นนะครับเราเดินทางมุ่งตรงสู่สนามลำพูนวอริเออร์นะฮะเป็นครั้งแรกนะครับที่สโมสรเมืองทองได้มาเยือนสนามแห่งใหม่ของลำพูนนะครับแหม ไม่อยากจะเมาส์เลยนะฮะขับรถเลยซอยด้วยนะครับ <laughs> ต้องไปยูเทิร์นกลับมาเพราะหาทางเข้าไม่เจอนะครับคิดว่าสโมสรอื่นน่าจะเป็นเหมือนกันนะถ้าเช็คตาม Google Map เนี่ยเลยแน่ๆฮะ <laughs> ก็ไปยูเทิร์นกลับมาเพื่อเข้าสนามลำพูนวอริเออร์นะครับ พอเข้ามาถึงนะครับแอดได้เจอกับมิก้าชูนวลศรีนะฮะซึ่งปัจจุบันมิก้าเลิกเล่นแล้วนะครับแล้วก็มาเป็น brand ambassador ให้กับสโมสรสุดท้ายที่เขาเล่นนั่นก็คือลำพูนวอริเออร์นั่นเองล่ะครับ
ให้เด็กๆไป
เดี๋ยวยูทันกันที่ไหนที่ บี ยู เหรอ
บี ยู บียู
บี ยู
ครับ
อ๋
บี ยู
บี ยู
อ
ผมเลิกแล้วแกยังไม่เลิกอ่ะร่างกายดีจัดเลยเนี่ย
แกจะเล่นต่ออีกนะเนี่ย
ภาระเยอะ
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 เดี๋ยว
ผมว่าอะไรเยอะครับ
พี่หนุ่มสามสิบเจ็ดยูเท่าไหร่
สามห้ากับสามหกแล้ว
อ่าสามห้าสามหกเลิกแล้วที่พี่หนุ่มยังเล่นอยู่เลย
สามหกกี่เดือนนึง ใช่ใช่ใช่เฮ้ยร่างกายดี
ใกล้แล้ว เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
วันนี้ลงวะวันนี้ลงวะวันนี้ลงวะ
ก็อยู่ ไม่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 ห้าเดือน
เอาดีแล้วเดี๋ยวอย่าลงเลยพี่เดี๋ยวลงเกมหน้าอะไรกัน ไหนอาลีอยู่ไหนอาลีอยู่ไหน
อาลีอยู่ในห้อง
อาลี
แวะ
เดี๋ยวไปหาอาลี
อาลีพบอาลีพบประชาชน กว่าจะ
ผมบอกอาลีแล้ววันนี้อย่าเพิ่งรีบเข้าไปในห้องมีคนประมาณพันคนรออยู่ข้างนอกอ่ะ
รู้เลยว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์
ใช่ใช่ที่นี่เขาเรียกอาลีเจ้าพ่อลำพูน
เออ เอาเหรอ
อาลีคือเจ้าพ่อลำพูนเลยเดี๋ยว
ไปอยู่เมืองทองช่วงแรกอะ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยเรียกกว่าจะเข้าได้ด้วยวะ
ไหน กว่าจะเข้าได้อู้ยังเข้ามาไม่ได้อะ
ยังเข้ามาไม่ได้พี่ เดี๋ยวผมไป
อ่าโอเคโอเคไปซาอาลีหน่อยซาอาลีหน่อย โอ้โห ไม่น่า
เนี่ยเขาเรียกว่า
เขาเป็นทุกอย่างของลำพูนเหรอ
แฟนแฟนพันธุ์แท้พี่ ของลำพูนนี่คือคนนี้คือ ถ้าปีที่แล้วนะเดินตลาดนัดเนี่ย
ไม่ได้
ถ่ายรูปแจกรูปแล้วมันคือเขาไปเดินเพื่อจะเจอคนอย่างเดียวอะ
อ๋อ อ๋อเขาเขาแค่อยากไปเจอคน
เออซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์ they waiting for you อะ
จริงอย่างที่มิก้าบอกนะครับว่าอาลีซิโซโก้นี่เหมือนเป็นทูตวัฒนธรรมของลำพูนเลยนะฮะโอ้โหเขาแบบเป็นที่รักของคนลำพูนมากๆเลยนะครับแวะแจกลายเซ็นเยอะมากแล้วก็นานมากๆนะครับเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยเนี่ยผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วอาลียังไม่ได้เข้าห้องพักเลยนะครับยังแวะทักทายแฟนคลับแวะทักทายสตาฟทีมงานเก่าๆที่เคยร่วมงานกันสมัยที่เล่นอยู่ลำพูนนั่นเองนะฮะโอ้โหทุกคนรักอาลีมากๆนะครับแล้วที่แอดเห็นเนี่ยคือมีกองเชียร์ลำพูนนะฮะซื้อเสื้อของเมืองทองเนี่ยแหละครับสกรีนข้างหลังเป็นซิสโซโก้นะครับ เขายังศรัทธายังเชื่อมั่นในตัวอาลีนะฮะซึ่งหลังๆนี้แอดก็เห็นที่ท้ายโดมสเตเดียมเนี่ยแฟนคลับเมืองทองของเราเนี่ยโอ้โหก็ ประทับใจในความน่ารักของอาลีเยอะมากๆขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ
No, no, no. How are you?
How are you, man?
I'm good, and you?
นี่เขาเรียกว่าเจ้าพ่อลำพูน
อ่า
มาเฟียลำพูน
มาเฟียลำพูน
ปีที่แล้วตอนนี้เขาเขาประกาศอะพอถึงเบอร์ลีก็มาเฟียลำพูนอาลีซิโซ
จริงเหรอ
Mafia, mafia, mafia.
โก
No, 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 mafia.
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาตัดคลิปมาให้ดูพี่
No, mafia. How are you, bro?
อ๋อ นี่มันมันมันยิ่งยิ่งอยู่ I said that now you in Muangthong you like younger every year.
Ah, brother, it's the training, it's the training every time, every time.
Oh my god, look at this.
Huh? You are my, this is the, my inspiration, huh?
โอ้
เล็กแรกเล่นเยอะสุดนะ
ไม่ไม่ได้เข้าห้องเปลี่ยนชุดนะวันนี้บอกเลยเอาเสื้อมารอเลยเดี๋ยวมันลงเล่นเลย
ไม่ได้เข้าห้องอะที โอ้
เล่นไม่ดีขึ้นมานะเดี๋ยวบอกเลย
ตั้งแต่มายังไม่ได้เข้าห้องพักกันเนี่ย
ไม่ได้เข้าแล้วไม่ได้เข้าแล้ว
Oh, peace, oh, peace.
พี่ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
How are you, bro?
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Yeah, yeah. How are you, bro? You okay?
อยู่จะ training ไหมอาลี อ๋อใช่ใช่
Are you okay? You like people good? Yeah. Him good?
เขาน่ารักนะไปอยู่นู้นแฟนคลับเมืองทองก็ชอบเขาเยอะเลยนะ
โอ้พี่
เออเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
แฟนคลับเราเสียดายจัด
จบเกมเขาก็แจกลายเซ็นยับเลย อืม
เขาเรียกสาระอยู่เย็นอาลีไม่อยู่เป็น ใช่ไหม
มิก้าชุนนศรีเองก็เป็นศิษย์เก่าของสโมสรเมืองทองนะครับ ก็อยู่กับเมืองทองตั้งแต่ยุคสมัยนั้นยังให้นักเตะกิเลนผยองนอนที่สเตเดียมอยู่เลยนะฮะ ฝั่ง ดับเบิลยู เนี่ยมีห้องพักของนักบอลนะฮะ มิก้าก็นอนอยู่ใต้สเตเดียมตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะฮะ ในส่วนของเกมการแข่งขันนะครับ ก็ต้องบอกว่านัดนี้พี่ฟองปรเมศอาจวิไลมีการบาดเจ็บรบกวนในช่วงของการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็พี่ต้นกิติพงษ์ภูเถาเชือกก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ ก็เลยทำให้เป็นโอกาสของน้องซันกรวิทยาสาที่ลงมาเล่นแทนพี่ฟองปรเมศนะครับ รวมไปถึงพี่เอิญพีรพงศ์ ก็ลงมาแทนพี่ต้นกิติพงษ์ภูเถาเชือกนะครับ ซึ่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนั้นก็ประกอบไปด้วยพีรพงษ์เรือนนินนะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายก็เป็นจอห์นแพทริกสตาลนะครับ แบ็กขวาทิสตองโด เซนเตอร์สองราย อาลีซิโซโกยืนคู่กับอับบอสโกตาโคนอฟนะครับ มิดฟิลด์คู่กันเป็นพิชาอุทรากัปตันทีม เล่นร่วมกับสรวิทย์พานทองนะครับ ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับ เอาชนะโค้ชในเรื่องของการฝึกซ้อมมาได้ ก็เลยทำให้ลงมาเป็นตัวจริงทางฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายกรวิทย์ท่าสาและหน้าเป้าเป็นเอมิลโรบักนะครับ แล้วเมืองทองซ้อมหนักมาตลอดสัปดาห์ เตรียมแท็กติกเพื่อมาเยือนลำพูนโดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็มาได้จังหวะเข้าทำสวยๆ จังหวะนี้นี่นะครับ แม้ช่วงแรกจะจบไม่ได้ แต่เป็นสรวิทย์พันทองที่คลอสที่เท้าซ้ายแม่นมากๆเลยนะฮะ แล้วโรบักเนี่ย โหม่งเล่นทางให้ทีมเมืองทองขึ้นนำลำพูนอย่างรวดเร็วเลยละครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นนะครับ เมืองทองรอจังหวะที่จะเล่นสวนกลับ แล้วก็เพสซิ่งดันบน พอเพสซิ่งสำเร็จนะครับ กรวิทยาสาแทงบอลให้กับสตาลนะครับ แล้วเป็นแนวรับของลำพูนจำเป็นต้องตัดเกมจังหวะนี้นะครับ แล้วก็เป็นจุดโทษครับ ซึ่งทางสตาฟทีมงานให้สรวิทย์พานทองนะครับ ที่คาดว่าน่าจะนิ่งที่สุดในชุดนี้ในเรื่องการยิงจุดโทษนะฮะ รับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปครับ เมืองทองขึ้นนำ สองศูนย์ ครับ ก่อนจะแพ็กตัวเองมาเล่นในเชฟเกมรับ แล้วก็อาศัยจังหวะเพรสซิ่ง แย่งบอลนะฮะ แล้วก็เป็นซีโฟคคณะคำยกครับ ลูกนี้ต้องชมเขาเลย เบียดแล้วก็ฉกบอลได้ก่อนตวัดเล่นเร็วให้กับพิชาอุทราแทงหลุดให้กับเอมิลโรบัก แล้วโรบักใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ แต่งเข้าซ้ายแล้วยิง คือยิงเสาแรกนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยจะกลัวนะฮะ ถ้าปิดมุมไม่ดี แล้วก็เป็นเมืองทองขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับ ก่อนในช่วงครึ่งหลังนะครับเมืองทองมีการแก้เกมเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเอาตัวรุกสองคนออกทางกรวิทยาสาและปุรเชษฐ์ท่อสนิทออกนะฮะส่งทรงวุฒิใกล้ควรลงมานะครับจะแพ็คหลังเล่นสามนะฮะแล้วก็ส่งกสิเดชเวทยาวงศ์ลงมาเล่นเป็นตัวรุกด้านบนแทนนะครับแล้วก็เนี่ยฮะพอแท็กติกทุกอย่างมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเพราะทุกคนซ้อมระบบนี้มากันอยู่แล้วละครับ เอมิลเติมไปทางฝั่งซ้ายนะครับก่อนที่จะจ่ายเข้ามาให้กับคณะคำยกยิงจังหวะแรกติดนะครับแต่ว่า ซี โฟร์ เองก็นิ่งพอที่จะซ้ำจังหวะที่สองให้ทีมเมืองทองขึ้นนำสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำจากผู้เล่นหมายเลข สามสิบสี่
ถึงแม้ว่าช่วงท้ายๆนะฮะจะโดนลำพูนโหมบุกอย่างหนักตีตื้นมา สี่หนึ่ง ก็ตามทีนะครับ แต่ การออกบอลของพีรพงษ์เรือนนินจังหวะนี้นะฮะแล้วเป็นเอมิลโรบักที่ขยันนะครับฉกบอลตัดหน้าเทคสุริยาสิงห์มุ้ยแล้วก็ลากเข้าไปใช้ความสามารถเฉพาะตัวยิงประตูที่ห้าให้ทีมเมืองทองหนีห่างห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นชัยชนะที่แบบสวยหรูของทีมเมืองทองนะฮะแต่แอดอยู่ในทีมแอดรู้ว่านี่คือการทำงานอย่างหนักในช่วงตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่โค้ชจิโน่เองต้องการให้แท็กติกวิธีการเล่นเป็นแบบนี้นี่แหละครับแล้ววันนี้นักเตะทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนี่ก็คือผลของการซ้อมหนักนะครับก็ทำให้เราได้การแข่งขันที่ดีในเกมเยือนที่ต้องบอกว่าเยือนลำพูนไม่ง่ายเลยนะครับเราใช้แท็กติกเข้ามาสู้แล้ววันนี้แท็กติกของเราชนะแท็กติกของลำพูนนั่นเองละฮะ นี่ครับโค้ชจีโน่ก็เดินไปขอบคุณกองเชียร์เมืองทองตามสไตล์ของเจ้าตัวนะฮะ ปลุกเร้าแบบได้ใจจริงๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูภาพบรรยากาศขุนพลกิเลนผยองของเราแวะถ่ายรูปแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับทั้งลำพูนแล้วก็เมืองทองก่อนที่จะขึ้นรถบัสเดินทางจากลำพูนไปจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับไปดูบรรยากาศบางส่วนกันนะฮะ
ที่เราต่างคนได้พบ และเจอกัน วันที่เราเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ
ใช่ครับ
วันที่เรา
ขอบคุณครับช่วงนี้งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ
ต่างฝันจะไป ให้ไกล ต่อเติมพลังแรงใจให้กัน เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบวันใหม่ เธอที่เติมกำลังใจให้ กัน
ครับ พี่โอ๊ตสรวิทย์ใช่ป่ะครับ ไปยัง
ลูกเดียวจริง
ยังไม่เอาโอเคโอเค เดี๋ยวดึงให้ครับ
ไม่เป็นไรพี่
ดึงให้ อ๋อเขาจะให้จะให้ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วซันไม่มอง
ใช่ครับ
ผมส่งไปแล้วพี่ผมส่งไปแล้วครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอส้มครับส่งไป
อ๋อส่งไปแล้ว
ใช่ครับ
ส่ง
ผมส่งมาไล่
อ๋อก็เลยสั่งโอเค ยอด
แน่นอนครับพี่
ครับ
นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ
จะแวะได้บางคนนะ
แม้ว่าเธอไม่รัก เธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ
อยู่ซุปเปอร์สตาร์จริง
จะมีแต่เธอ จะมีแต่เธอ
น้องเขาอยากถ่ายรูปด้วย
จะมีแต่เธอ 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 เมืองทองยูไนเต็ด
อาลีอ๋อไม่ใช่อาลี
อาลีอยู่โน่นครับ
อ๋อ
See you, see you. โอ้เรียกอาลีที่ไงเนี่ย อาลีอยู่นู่น
เบิ้ลหมดแล้วใช่ปะ ไปไปไปโอเค โอเค โอเคครับ
วันที่เราต่างคนได้พบ และเจอกัน วันที่เราเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ วันที่เราต่างฝันจะไปให้ไกล ต่อเติมพลังแรงใจ
เดี๋ยวพี่ๆต้องไปขึ้นเครื่องนะครับจิ้มเอาสักคนนะฮะ
ให้กัน
ได้ใครก็คนนั้นนะฮะ
เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบวันใหม่ เธอที่เติมกำลังใจให้ กัน เธอที่พร้อมจะฝ่าฟันไป ด้วยกัน สิ่งเดียวที่พร้อมจะบอกเธอจากนี้ไป แม้ว่าเธอไม่รัก เธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ
หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวอาจจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราสักนิดหนึ่งนะครับ ไปคุยกับ พี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองนะฮะเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เล่นได้อย่างเนียนตามากๆทำให้พี่เคนพิชาอุทาที่ปกติทำงานอย่างหนักนะครับ ในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เคนทำงานง่ายขึ้นเลยนะฮะเมื่อมีพี่โอ๊ตมาร่วมเล่นนะครับ
อีกสี่กิโลใช่ไหมครับ เกินแน่ๆ ขอสี่กิโลได้ไหม อันนู้นเกิน เย้ คิงเอมิล <laughs> ครับ แบงค์เอาไปโหลดตรงโน้นนะ ไป
กระเป๋าทีมไหน
ไม่ได้
ไม่ได้หรอผมผมไม่ลงกระเป๋า
อ่าฝากนี่ไงกระเป๋าทีมโจ
เขาโหลดได้ป่ะ
ไม่น่าจะได้เดี๋ยวเราเช็ค
น่าจะได้
เดี๋ยวเราเช็คดู เอาไปโหลดตรงโน้นนะ ยินดีด้วยนะโอวัตยิงประตูได้ นี่ก็ยินดีด้วยทำไมถึงเป็นเราถึงไปยิงฮะ
ไม่รู้ครับ
เขาสั่ง เออ แต่พี่ว่าดูนิ่งสุดแล้ว
นิ่งนี่คือนิ่งในสนามหรืออะไร
นิ่งนอกสนาม <laughs> ดูไว้ใจได้สุด
ไว้ใจไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่เป็นเพราะผมให้ด้วยแล้ว
ไอ้ยาเฮ้ยเรามี assist ไหมวันนี้
มีเหรอไม่มี
ไม่มีแต่ยิงได้กว่าจะได้นะ
จะ assist ให้พี่โจ
เห็นลูกยิงเขาไหม
เห็นครับเห็น
เป็นยังไงขอความเห็นหน่อย
ก็สัญชาตญาณอยู่ครับ แต่ลูกที่น่าจะยิงก็ไม่ยิง
เออจ่าย
ไปใจกว้าง
ThaiLeague ลูกลูกแรกป่ะโบ
ลูกที่สอง
ลูกสองครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออใช่ใช่เคยเถียงกับเขาอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกเขาเคยยิงมาแล้วลูกหนึ่ง
ลูกสองเมียเมียประมาณสี่
ไม่ใช่
อ๋อคนละคนละลูก
โยงอะไรอันนั้น
เอาเอาของไอ้เกม
อาลีเล่นดีไหมวันนี้
อาลีลักโน่ครับ
อ๋อ เห็นแฟนคลับเรียกอาลีอาลี
โอ้ ผมหลอกกว่าอาลีเรียกอาลีเนี่ย ไม่ยอมนะเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นเดินทางไปอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับพี่ตองหนึ่งชาติชายแสงดาวสักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะ ถึงแม้ว่าช่วงท้ายเกมเจ้าตัว จะทำเสียจุดโทษนะครับ แต่พอดูภาพช้าแล้วจุดโทษเนี่ยไม่น่าให้ตองหนึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ แม่แต่ด้วยสกอร์มันห่าง ห้าหนึ่ง แล้วนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ยิงไม่เข้าเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับตองหนึ่งชาติชายแสงดาวกันนะครับ
ลืม Happy Birthday
อ๋อ
สุขสันต์วันเกิดครับตองวันเกิดแต่ต้องลงสนามนะ
ขอบคุณครับ <laughs>
ยี่สิบแปดแล้วนะ
ครับ
ไม่เห็นเขาตั้งแต่เด็กเลยนะไม่น่าเชื่อยี่สิบแปดละ
นั่นดิพี่ไวไวจัดเลย
พี่นายลงไหนอะ
ผมยังงงเลย
ฮะลงสุวรรณภูมิครับ อยากลงดอนเมืองกระโดดลงก่อนดิ
เออบอกเขาอะ เหมือนโดดร่มอะ
วันนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรวันเกิดนะเพราะว่าไปเดินสวนมาช่วงกลางวัน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงไปทำบุญ
ใช่ครับมี
ครับให้อะไรกับตัวเองในปีนี้
ก็ ไม่อะไร ให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นแหละ
อืม อ่าแค่นั้นนะพอแล้วนะ
แค่นั้นพอครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ ครับ Happy Birthday ด้วยนะครับครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
อยู่กับเสียวงฮะ
<laughs>
วงทำไมเขาเรียกวงว่าเสีย
ไม่รู้ครับ
ไม่เถียงเขานะไม่เถียงเขานะ
ไม่รู้เลย
ตังค์เยอะไอ้ดิ
ไม่มีตังค์
ตังค์เยอะ
ยอมรับแต่โดยดีอะ หัวเราะ
และนี่นะครับก็คือคอนเทนต์ Insight ที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากในทริปที่บุกเยือนลำพูน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ